ต้อนรับพี่เกดนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องเป้
ค่ะ ค่ะ พี่เกดก็จะมารับหน้าที่แทนมิกกี้นะคะ เพราะว่ามิกกี้ก็ bye bye ไปตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในวันนี้ค่ะหัวข้อของเรานั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับตัวปรับใจให้พร้อมกับทุกสถานการณ์นะคะ แน่นอนว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่ทำให้เราตื่นตัว ถ้ามาเป็นอันดับแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของเอ๊ะเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า เราจะต้องทำอย่างไรรับมือกับมันอย่างไร หรืออาจจะมีประเด็นเรื่องราวของสถานการณ์บ้านเมืองอะไรแบบนี้นะคะ การปรับตัวปรับใจที่พี่เกดอยากจะมาแนะนำในวันนี้นะมันมีอะไรบ้าง
คืออ่ามีมีหลายอย่างเลยนะคะ จริงๆมันง่ายนิดเดียวเลย ถ้าสมมติว่าการปรับตัวปรับใจเนี่ย คือก่อนอื่นเนี่ยเราเรามาเคาะความคิดกันก่อนว่า ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะน้ำท่วม ไม่ว่าจะพายุกระหน่ำทอร์นาโดเข้า อ่ามีคนอ่าปาระเบิดสมมติเนาะหรือโรคระบาดหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยทั้งเป้พี่เกดและคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ที่อาจจะต้องทำเหมือนเหมือนกันคือดูแลตัวเองและมีชีวิตรอดนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้การที่แบบว่าเออเราจะอยู่ให้รอดอยู่ให้ได้เนี่ยอยู่ด้วยท่าทีแบบใดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย
อืม
ถ้าเราเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นว่าชีวิตมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมทำมาหากินได้แบบเดิมเนี่ยชีวิตเราก็จะต้องอยู่รอดอย่างหมกไหมไปแทบตลอดชีวิต เพราะเราก็จะโกรธสถานการณ์ต่างๆ เกลียดคนที่ทำไม่เข้าท่านะคะ วิตกกังวลกับอนาคตที่แบบว่าก็ไม่รู้จะเป็นอีท่าไหน
ค่ะ อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยคือพี่เกดว่าในเรื่องของการปรับตัวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเราแทบตลอดเวลา
ค่ะ
หนึ่งในเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมานะเป้ที่เราเห็นได้ชัดๆแน่ๆเลยคือโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะ อืม
เนาะ
ค่ะ
คือมันเป็นบทเรียนสดสถานการณ์สดที่สอนให้เรารู้เลยว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยเราหรือโดยใครซึ่งควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้างดังนั้นเนี่ยการไปนั่งโทษนั่งโกรธใครไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่การลงมือทำอะไรสักอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางจะทำให้อะไรต่อมีอะไรดีขึ้นซึ่งกลไกที่จะทำให้อะไรต่อมีอะไรดีขึ้นได้เป็นอันดับต้นๆแล้วพี่เกดว่ามันสำคัญมากที่สุดคือเรื่องของการรู้จักปรับตัวแล้วก็ปรับใจ
อืม ค่ะ
อย่างของเป้เนี่ยเป้เป้อ่าสมมติมันมีสถานการณ์ต่างๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป้ปรับตัวและปรับใจในทุกๆวันไหมคะ
คือมัน มันต้อง ต้องพยายามพี่เกดคะ เนื่องจากว่าปูเป้เองก็ต้องเนี่ยมามารายงานเรื่องราวสถานการณ์อัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รู้ว่าตอนนี้มันเป็นอะไรอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงบ้าง เพราะฉะนั้นบางทีมันจะมีช่วงที่กระแสค่อนข้างที่จะลบอะไรก็ไม่รู้ มันก็ทำให้ปูเป้เครียด แต่ก็จะต้องมานั่งคิดว่าโอเคเนี่ยเป็น เป็นข้อมูลที่เพื่อเอาไปทำงานนะไม่ใช่ว่าข้อมูลที่มาเกี่ยวกับชีวิตมีผลกับเราโดยตรง อาจจะมีบ้างว่าถนนเส้นนี้ไปไม่ได้หรืออะไร แต่ก็จะไม่พยายามให้มันมาครอบงำชีวิตจนทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึก
อืม
เอ่อ เป็นซึมเศร้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ช่วงแรกๆก็ยอมรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวของไวรัสหรือข่าวอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้หลายคนนั่นแหละวิตกกังวล ปูเป้ก็เป็นหนึ่งในนั้น จะต้องคอยแบบว่าตามอ่าน อ่า ฟีด นิวส์ฟีด ตลอดเวลาว่า มันไปถึงไหนแล้ว แล้วตายแล้วดูซิ ราคาอันนู้นอันนี้เพิ่มหน้ากากตอนนั้นมีปัญหาตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หวังว่าทาง อ่า รัฐบาลจะช่วยควบคุมแล้วก็เอาจริงกับผู้ที่หวังจะมาขึ้นสินราคาสินค้าต่างๆ อันนี้พี่เกดก็คือเหมือนกับต้อง ต้องรู้ตัวก่อน แล้วค่อยโอเค มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าทำให้มันถูกใจเราได้ ก็พยายามที่จะปล่อยวาง
ใช่เออแต่สิ่งหนึ่งที่เป้พูดเนี่ยเท่าที่ที่จับสังเกตประโยคของเป้ได้นะคือเป้เป็นคนที่จะแยกแยะได้ว่าอันเนี้ยโอเคอ่ามันคืองานนะ
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เป้บอกว่าเออมันไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะ
อืม
สุดท้ายอ่ะแต่ละคนก็จะต้องเป็นปัจเจกปัจเจกคือโดยตัวเราเองเนี่ยนะคะว่าเออก็ต้องดำรงชีวิตให้อยู่รอด
ค่ะ อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป้ทำเนี่ยคือโอเคมันมีเรื่องร้ายอ๋อเครียดแล้วรู้ตัวว่าเครียดจากนั้นมาเป้ก็จะเริ่มมาทำลิสต์แล้วว่าสิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่ต้องจัดการคืออะไรอ่ะ
อืม
แล้วว่ามันมีแนวทางที่อาจจะวุ่นวายยุ่งเหยิงแบบนี้ดังนั้นเราจะพาตัวเราไปอยู่ในที่ที่สงบแล้วก็สบายอยู่ได้ตรงไหนดังนั้นแล้วเนี่ยคำนึงเลยที่เป้มีนะคะคือในเรื่องของสติ
ค่ะ อืม
แล้วก็สติตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากก่อนหน้านั้นก่อนจะมีสติคือมีความรู้สึกอยู่แล้วแต่โชคดีตรงที่รู้ตัวได้ไวว่าโอเคกำลังรู้สึกแย่นะคะรู้ตัวว่ารู้สึกแย่
ค่ะ อืม
อีกตัวเองออกมาจากขั้วอารมณ์รู้สึกแย่และหาหนทางหรือวิธีการอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะก้าวข้ามผ่านไอ้ความยุ่งเหยิงต่างๆนะคะให้ให้ตัวเราเนี่ยไม่ไม่ไปข้องเกี่ยวไม่ไปข้องแวะหรือไม่เดือดร้อนจากสถานการณ์นั้นซึ่งอันเนี้ยค่ะอยากให้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะบอกได้เลยว่าพี่เกดคนนึงเนี่ยเวลาเห็นฟีดข่าวพ่อเป้เนี่ยเป็นเหมือนรอยเตอร์ของพี่นะ
<chuckles>
อารมณ์แรกเนี่ยคือพี่โกรธแล้วก็แบบหมั่นไส้แล้วก็แบบเกลียดนะคะ
ค่ะ
โกรธเกลียดหมั่นไส้แล้วเนี่ย มันมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ยสำหรับพี่เกดนะมันไม่ใช่เรื่องผิด
อืม
การที่เราจะมีสติกลับมาทรงอารมณ์ชิวๆของตัวเราเพื่อแก้ไขจัดการเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องยิ่งกว่าและการปรับใจของเราให้กลับเข้าสู่โหมดปกติได้ไวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยกำหนดท่าทีและทิศทางในการปรับตัวของเรา
อืม
อย่างสวยงามแน่นอนนะคะ
ค่ะ นะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ มาค่ะ พูดคุยกันต่อนะคะพี่เกดก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมาเน้นที่เรื่องไม่ดีว่าเราคงจะต้องปรับตัวปรับใจรับมือกับสถานการณ์กัน
ค่ะคือหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าไม่ได้พร้อมสำหรับเรื่องเหล่านี้เลยนะคะพี่เกดบอกได้เลยว่าไม่เคยมีใครสักคนเดียวพร้อมมีความพร้อมเนาะที่จะเจอเรื่องแย่ๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องดีๆเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องมาบังคับการปรับตัวปรับใจของตัวเราเลยเราอัตโนมัติทันทีดังนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้พี่เกดอยากให้เห็นความสำคัญเนาะของการที่ปรับทิศทางนะคะในเรื่องของขั้วอารมณ์ของตัวเราเนี่ยเพราะว่ามันจะช่วยให้การก้าวข้ามผ่านเรื่องต่างๆเนี่ยสวยงามราบเรียบเหมือนเอ่อเดินอยู่บนไฮเวย์แบบหรือมีทุ่งลาเวนเดอร์ข้างๆสวยๆเลยล่ะ ดังนั้นแล้วนะคะเรารู้แล้วล่ะว่าเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แต่เราควบคุมทิศทางการเดินก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆนั้นได้เสมอและเราก็เลือกได้ว่าเราจะเผชิญเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านเรานะคะคนในประเทศเราสังคมเราก็เจอกันอยู่แบบนี้ด้วยท่าทีแบบใดจะร้อนรนหดหู่หมกไหมหรือว่าเราสูดหายใจลึกๆตั้งสติแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปกลับมาถามหาตัวตัวเราอะค่ะถามหาหัวใจตัวเราว่า ชีวิตเราเนี่ยจำเป็นแค่จุดไหนพอดีอยู่ตรงไหนเออแล้วเราต้องทำอะไรบ้างนะคะอย่างพอไอ้ตรงเนี้ยมันกลับมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราตื่นตูมเนาะแล้วไม่ไม่ใช่อะไรเลยเมื่อวานพี่เกดมีโอกาสลงไปที่หล่มสักไปทานก๋วยเตี๋ยว โต๊ะข้างๆเนี่ยเวลาเขาคุยกันเนี่ยเขาเขาด่าเช็ดเลยนะเป้คือแบบมันมีการโก่งราคาเกิดขึ้นแล้วแล้วก็มีการวิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าจังหวัดพิจิตรก็มีหนึ่งรายใช่ไหมคะแล้วพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยมันก็ใกล้กันไปหมดคนเริ่มตื่นตูมนะคะว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าไอ้คนคนนี้มันเข้ามาแล้วไม่รู้มันไปตรงไหนบ้างจังหวัดใกล้ๆกัน
ค่ะ
มันมันมีความวุ่นวายของสภาพจิตใจเกิดขึ้นแล้วดังนั้นนะสิ่งหนึ่งอยากให้สูดหายใจลึกๆเนาะตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมวิตกได้แต่ก็อย่าปล่อยให้จิตตกเป็นว่าเล่นความวิตกเนี่ยคือจริงๆเนี่ยพื้นฐานมันอาจจะมาจากการที่เราต้องการการความรอบคอบและความมั่นคงที่ดีที่สุดให้กับตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่คราวนี้เรามาถามหาหรือเรียกหาวิธีการในแบบที่ จะมีความมั่นคงมีความปลอดภัยให้กับตัวเราด้วยสภาพจิตใจที่ไม่หดหู่เป็นว่าเล่นมันก็น่าจะดีกว่าดังนั้นนะคะสี่คำนี้ที่พี่เกดจะให้เป็น keyword สำหรับทุกๆเรื่องทุกๆสถานการณ์ของชีวิตเราเลยคือ ยอมรับเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็ปล่อยวางนะคะยอมรับว่าเรื่องร้ายๆโรคร้ายสถานการณ์ยุ่งเหยิงเนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้วมันกลับมาอีกแล้ว และให้เรียนรู้ที่จะรับมือสถานการณ์อันที่มันอาจจะรัดตึงสำหรับตัวเราเนี่ย ในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองแล้วก็เรื่องของการทำมาหากินนะคะเรียนรู้หาวิธีการจากนั้นก็ปรับตัวปรับใจหาความจำเป็นที่แท้จริงของชีวิตว่าเราต้องมีข้าวกินมีปัจจัยสี่ละเอาจริงๆแล้วนะคะ มีสุขภาพกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพใจที่ไม่ย้วยย่ำแย่จากนั้นก็ปล่อยวางอารมณ์แย่ๆให้ได้บ่อยๆก็พอเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากให้มองเห็นนะคะว่าวันนี้เราอยากมีความปลอดภัยมีร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ เหมือนจำกัดตัวเราอะค่ะไม่ให้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือสังคมที่สุ่มเสี่ยง จิตใจของเราก็เหมือนกันนะคะตัวกับใจมันต้องไปด้วยกันเนาะจิตใจจะแข็งแรงได้ก็ต้องกินสารอาหารดีๆคือความรู้สึกดีๆเป็นอาหารเราอาจจะรู้สึกดีกับสถานการณ์แย่ๆไม่ได้นะคะแต่ขอให้ห่างอารมณ์แย่ๆให้ได้บ่อยๆอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดไปเครียดมากอย่าไปแค้นให้บ่อยๆนะคะคือรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็รีบกลับมาร้องเพลงกระโดดตบซิทอัพหรือทำอะไรก็ได้ที่จะบิดจุดโฟกัสของขั้วอารมณ์เพื่อให้ใจเนี่ยไม่สะสมสารพิษก่อตัวเป็นก้อนมะเร็งของหัวใจเรากัดกินสุขภาพใจที่จะแข็งแรงของตัวเราชีวิตของเรามีค่าหัวใจของเรามีค่านะคะอย่าเสียเวลาไปกับการให้ราคากับอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรารู้สึกแย่เพราะสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องจัดการชีวิตตัวเราและดูแลชีวิตตัวเราแต่เราเลือกได้นะคะว่าจะจัดการและดูแลตัวเองด้วยท่าทีในแบบใดเนาะก็ฝากเอาไว้ให้คิดว่าสูดหายใจลึกๆนะคะอย่ารู้สึกแย่ให้มันบ่อยมากแล้วก็ปรับตัวปรับใจนะคะปล่อยไหลอารมณ์ที่รู้สึกแย่ๆให้เก่งๆแล้วก็กลับมาหาวิธีแล้วก็จัดการว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้พอมีเงินผ่อนบ้านผ่อนรถอาจจะทำยังไงถ้ามันผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ได้อ่ะถ้าสมมติมันตึงเครียดมันก็อาจจะกลับมาเข้า ลูปเดิมเนาะที่แบบว่ามีการสนับสนุนช่วยเหลือยืดหยุ่นอะไรตรงนี้ได้ก็เจรจากันไปนะคะวิธีการมันมีเสมอดังนั้นเนี่ยกำหนดทิศทางของขั้วหัวใจตัวเองเพื่อให้หาวิธีการที่มันจะ support ความเรียบร้อยความสวยงามในการก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ที่มันมันไม่น่ารักนะคะหรือมันไม่ได้ดั่งใจเราในตอนนี้ให้ได้มีสติให้มากๆนะคะ
ค่ะ และเดี๋ยวให้คุณผู้ฟังลองโทรมาแชร์มุมมองกันหน่อยสิคะว่าคุณมีวิธีปรับตัวปรับใจ ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าหงุดหงิดกังวลใจอย่างไรโทรมานะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
มาคุยกันต่อนะคะพี่เกดวันนี้ก็เราไม่มีผู้ฟังที่โทรมานะคะ
ค่ะ อ่า ของเป้เนี่ย เป้ก็เล่าให้ฟังแล้วเนาะว่าอ่า
ค่ะ
ในทุกๆเรื่องเนี่ย จริงๆ อ่า ก็คือปรับตัวปรับใจของเป้เนี่ย ก็ ก็คือพยายาม เป้ เป้ทำยังไงแล้วนะ พยายามปล่อยไหลอารมณ์แย่ แล้วก็การอะไรต่อมีอะไร
ก็คือ อ่าก็ปล่อยวางแล้วก็อ่ะยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันมีอะไรที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมด้วยตัวเองเพราะมันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยนะคะเอ่อหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเอ่ยเรื่องของเอ่อเนี่ยแหละโรคภัยไข้เจ็บสถานการณ์บ้านเมืองอะไรก็ตามที่มันมาส่งผลกระทบกับเราเนี่ยก็คงจะต้องปรับตัวเพราะจริงๆแล้วการปรับตัวมันก็คือสิ่งหนึ่งของสิ่งมีชีวิตทั่วไปอะเนาะไม่งั้นเราก็คงจะไม่มีพันมนุษยชาติสืบเนื่องกันมาจนบัดนี้นะคะเพราะว่ามันมีการปรับตัวมีการวิวัฒนาการกันอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนให้ได้ดีโดยที่ไม่รู้สึกร้อนรนก็คงจะต้องนั่นแหละปรับตัวปรับใจ
เนาะปรับใจเข้าสู่โหมดปกติ คือพี่เกดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเคยชินกับการที่แบบปรับตัวเองให้มีชีวิตที่สูงขึ้นดีขึ้นเอ่อเลิศหรูขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนไอ้เรื่องของการที่ปรับตัวแนวถดถอยเนี่ย คนเราจะไม่ค่อยเคยชิน แล้วก็จะรู้สึกหดหู่ทุกครั้งที่แบบว่าจะต้องดาวเกรดชีวิตตัวเอง คือจะคิดว่าการที่ต้องแบบมาอยู่บ้านแบบสงบสงบรัดกุมหน่อยนะคะ รัดกุมหน่อยเนี่ยคือชีวิตถดถอย
ค่ะ
สำหรับตัวพี่เกดเนี่ยก็อยากให้ลองแคร็กนะคะ ว่าไอ้ชีวิตที่ถดถอยของตัวเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆแทรกอยู่ในนั้นบ้างนะคะ
อ่าพี่เกดคะพอดีมีคุณผู้ฟังโทรเข้ามาอยากจะมาเป็นสายหน้าไมค์พูดคุยกับเรานะคะเดี๋ยวเราต้อนรับคุณผู้ฟังกันสักนิดเนาะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังชื่ออะไรคะ
มดค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยที่โทรมาปรบมือก่อน <laughs> ไหนแชร์ให้เราฟังหน่อยว่าวิธีการปรับตัวปรับใจของคุณผู้ฟังให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่โอเคสักเท่าไหร่เนี่ยมีวิธีอะไรบ้างคะ
ก็อันดับแรกนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะที่เราจะต้องมีอารมณ์โกรธหรือว่าเราไม่พอใจจากคนคนหนึ่งที่
ค่ะ
เออเขาเรียกว่ายังไงอะมีความเห็นแก่ตัวไม่นึกถึงส่วนรวมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้พอเรื่องมันเกิดแล้วเนี่ย เราไม่สามารถทำอะไรได้ เราก็
อืม
ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะนั่นก็คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเราเนาะ
word เลยเนาะ
ฮัลโหล คุณผู้ฟังขา
ค่ะ
ค่ะ นั่นก็คือวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เราจะทำได้นะคะ
ใช่ค่ะก็คือทำใจให้เราให้สบายแล้วก็ไม่คิดอะไรมากแล้วก็ดูแลตัวเองเพราะไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่ากับตัวเองอีกแล้วในเมื่อปัญหามันเกิดแล้วเราก็ต้องพร้อมรับกับปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้ไม่ว่าจะเป็นดูแลเอ่อใช้เจลแอลกอฮอล์ออกไปใส่หน้ากากกลับมาซักผ้าล้างมืออะไรแบบนี้ค่ะ
นะคะ พูดถึงเรื่องใส่หน้ากากก็อยากจะเน้นย้ำนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟังตอนนี้เราเห็นหลายท่านมากเลยว่า เอ่อ ในช่วงเวลากินข้าวหรืออะไรเงี้ย เราจะดึงหน้ากากลงมาไว้ที่ใต้คาง นั่นไม่ใช่วิธีการพักหน้ากากออกที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่านึกภาพออกสิฮะว่าเรา เอ่อ ไป เอามือเท้าคางบ้างอะไรบ้าง แล้วเอามาไว้ใต้คาง แม้ว่าคุณกำลังจะใส่หน้ากากหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องถอดมันออกมาแล้วก็พับแล้วก็ค่อย อ่า ใส่จากหูหน้ากากเกี่ยวหูอีกทีนึง ไม่เอานะคะ ไม่ดึงมาใต้คาง ไม่ดึงมาไว้ใต้จมูกด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมีผู้ที่ติดเชื้อ เพราะว่าใส่หน้ากากแต่คือไม่ได้ใส่อย่างแท้จริง เพราะว่าหน้ากากนั้นจะต้องครอบทั้งจมูกและปาก
เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ฝากกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณมดใช่ไหมคะ ถ้าถ้าฟังชื่อไม่ผิด
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณมดค่ะ
นะคุณมดสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่คุณมดพูดเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนทำใจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หาวิธีทำตัวให้อ่าแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยก็คือหาวิธีการจัดการชีวิตของเราไป ซึ่งตรงเนี้ยเป็นกุญแจเป็น keyword เลยแหละว่าเออความรู้สึกมันเกิดน่ะมันเกิดอยู่แล้วล่ะแต่ว่ารีบกลับมารู้สึกเขาเรียกไม่ต้องถึงขั้นรู้สึกดีเนาะแต่ห่างจากความรู้สึกแย่ให้ได้ไวๆแล้วก็ค่อยๆดูแลตัวเองไปเพราะเราจัดการใครต่อใครไม่ได้แต่เราเนี่ยหาวิธีจัดการชีวิตของเราให้มันพอดีพอดีได้เสมอยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่จะไม่ไปเบียดเบียนแล้วก็สร้างให้ใครเนี่ยเกิดปัญหาด้วยเนาะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณมดมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
We love to share.